วิวัฒนาการด้านนาฏศิลป์ สมัยรัชกาลที่หนึ่ง มีการรื้อฟื้นการละเล่นหุ่นของหลวง รัชกาลที่สอง วรรณคดีการประพันธ์บทละครรุ่งเรืองที่สุด รัชกาลที่สาม มีการยกเลิกละครหลวง รัชกาลที่สี่ อนุญาตให้ราษฎรฝึกละครในได้ ผู้ชายฝึกละครในได้ ผู้หญิงฝึกละครนอกได้ และมีการเก็บภาษีละคร รัชกาลที่ห้า เกิดละครดึกดำบรรพ์ ละครพันทาง ละครเสภา และมีการยกเลิกการเก็บภาษีละคร รัชกาลที่หก ละครโขนดนตรีเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด เป็นยุคทองของการละคร มีการตั้งกรมมหรสพ รัชกาลที่เจ็ด เกิดละครเพลง ละครจันทโรภาส ละครศรีโอภาส และมีการผสมผสานดนตรีไทยกับดนตรีสากล รัชกาลที่แปด มีการจัดตั้งโรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ และละครหลวงวิจิตรวาทการ รัชกาลที่เก้า มีการให้บันทึกภาพการละครและบันทึกท่ารำ คำกลอนท่ารำประจำแม่บทต่างๆ แม่บทโนรา มีสิบคำกลอน สิบสองท่ารำ แม่บทนาฏราช มียี่สิบแปดคำกลอน ร้อยแปดท่ารำ แม่บทเล็ก มีหกคำกลอน สิบแปดท่ารำ แม่บทนางนารายณ์ มีแปดคำกลอน ยี่สิบสองท่ารำ แม่บทใหญ่ มีสิบแปดคำกลอน หกสิบสี่ท่ารำ รำวงมาตรฐาน เกิดจากรำโทน ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สมัยธนบุรี รำเป็นวงกลมหันหน้าทวนเข็มนาฬิกา มีสิบสี่แม่ท่า สิบเจ็ดท่ารำ สิบเพลง เกิดจากแนวคิดของจอมพล ป. พิบูลสงคราม ผู้ประดิษฐ์ท่ารำ คือ ครูศุภลักษณ์ ครูมัลลี ครูละมุน ผู้แต่งทำนองเพลง คือมนตรี ตาโมท ครูเอื้อ สุนทรสนาน เพลงงามแสงเดือน ใช้ท่ารำสอดสร้อยมาลา เพลงชาวไทย ใช้ท่ารำชักแป้งผัดหน้า เพลงรำมาซิมารำ ใช้รำส่าย เพลงคืนเดือนหงาย ใช้ท่ารำสอดสร้อยมาลาแปลง เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ ใช้แขกเต้าเข้ารัง ผาลาเพียงไหล่ ดอกไม้ของชาติ ใช้รำยั่ว หญิงไทยใจงาม ใช้พรหมสีหน้า ยูงฟ้อนหาง ดวงจันทร์ขวัญฟ้า ใช้ช้างประสานงา จันทร์ทรงกลดแปลง ยอดชายใจหาญ หญิงใช้ชะนีร่ายไม้ ชายจ่อเพิงกาญ บูชานักรบ ท่าที่หนึ่ง หญิงขัดจางนาง ชายจันทร์ทรงกลด ท่าที่สอง หญิงล่อแก้ว ชายขอแก้ว เครื่องดนตรีที่ใช้ ฉิ่ง ฉาบ กรับ โทน สมัยโบราณ ปัจจุบันใช้วงปี่พาทย์ไม้นวม การแต่งกายมีสี่แบบ หนึ่ง แบบชาวบ้าน สอง แบบรัชกาลที่ห้า สาม แบบสากลนิยม สี่ แบบราตรีสโมสร การแสดงพื้นเมือง ภาคเหนือ ฟ้อนพื้นเมืองดั้งเดิม ฟ้อนครัวทาน ฟ้อนเล็บ ฟ้อนเทียน ฟ้อนรับอิทธิพลจากชาติอื่น ฟ้อนไต ฟ้อนโต ฟ้อนเงี้ยว ฟ้อนคุ้มหลวงเจ้าดารารัศมี ฟ้อนม่านมุ้ยเชียงตา ฟ้อนน้อยใจยา ภาคกลาง เต้นกำลำเคียว เพลงเกี่ยวข้าว เพลงเรือ เพลงฉ่อย อีแซว ลิเก ลำตัด กลองยาว เถิดเทิง อีสาน เซิ้งกะติ๊บ เซิ้งกะหยัง เซิ้งโปงลาง เซิ้งสวิง เซิ้งดึงครกดึงสาก ฟ้อนภูไท ภาคใต้ ไทยพุทธจะมีมโนรา หนังตะลุง เพลงบอก เพลงนา มุสลิมจะมีลองแงง สำแปง มะโย่ง ลิเกฮูลู การละเล่นของหลวงมีห้าการละเล่น หนึ่ง ระเบง หรือโอละพ่อ สอง มงครุ่ม อิหลัดถัดท่า สาม กุลาตีไม้ สี่ แทงวิสัย ห้า กระอั้วแทงควาย ระเบง โอละพ่อ แต่งกายยืนเครื่องครึ่งท่อน แต่งแบบเทวดาตลก ในมือถือคันศรเป็นอาวุธ มีตัวละครสองฝ่าย ฝ่ายยักษ์ร้อยเอ็ด แปดถึงสิบ คน ฝ่ายขันธกุมาร หนึ่งคน เข้าขวาออกซ้าย มงครุ่ม อิหลัดถัดท่า เป็นการละเล่นของหลวงที่เกิดเป็นอันดับแรก มีท่ารำห้าอย่าง คือเทพพนม บัวตูม บัวบาน ลมพัด มังกรฟาดหาง ร้องถัดท่าถัด ถัดท่าถัด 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 ถือไม้กำพด กุลาตีไม้ เล่นคู่กับมงครุ่ม ถือไม้กำพดเหมือนมงครุ่ม นั่งคุกเข่าหันหน้าเข้าหากัน บทร้อง ศักดานุภาพ แทงวิสัยแต่งตัวรุ่มร่ามติดหนวดเครา เป็นการรำอาวุธ เต้นเวียนไปมา ผู้เล่นสองคน กระอั้วแทงควาย ของทวายหรือพม่ามอญ ผู้เล่นสี่คน ผัดหน้าขาวแต้มไฝเม็ดใหญ่ แสดงล่าควายของสองผัวเมีย การแสดงสนุกสนานเฮฮา เพิ่มเติม ปะเลง ใช้รำเบิกโรง แต่งตัวเป็นเทวดา ยืนเครื่อง ศีรษะโล้น รำคู่สองคน